ทุกคนถ่ายไปอุณหภูมิสูงอีกแล้ว มือถือเราอุณหภูมิสูงฮอตเหลือเกินทุกคน นี่คือชานไม้ชายคลองนะฮะจำให้ดีอย่าไปสับสนกับมันจะมีชื่อในแนวแบบนี้ฮะอยู่ในทั่วเมืองไทยทุกคน นะฮะ ชื่อคล้ายๆกันอันนี้คือชานไม้นะฮะ and coffee ด้วยนะชานมก็อร่อยมากที่สำคัญคือแกงอร่อยมากแกงเหลืองแกงส้มใต้เนี่ย ทำไมมันอร่อยอย่างนี้ทุกคนเมื่อกี้ถ่ายไปเสียลมมากเลย ตัดไปเลยทุกคนนี่ขนาดใช้ผักแบบว่าดูแบบ บางทีบางคนก็แกงสับปะรดเนาะบางคนก็แกงแบบมะละกอแต่เราชอบแกงสับปะรดแล้วก็ใส่มันขี้หนูอะไรประมาณอย่างเงี้ย มันขี้หนูใต้จะอร่อยแล้วหากินยากแกงใต้เนี่ย ภาคใต้จะมีอะไรเยอะๆแปลกเยอะนะ ฮะอย่างมีสตอมีลูกเหนียงลูกเหลียงแล้วก็ผักเหลียงเห็นไหมผักเหลียงเมื่อเช้าเราพาไปแล้วถูกไหมฮะตรงแถววังมัจฉาตรงวัดหาดทรายแก้วทางมาที่นี่ฮะ ตรงข้ามกับชาลิชารีสอร์ทอะปั่นจักรยานไปเรื่อยๆเจอต้นทุเรียนเจอคนหน้าตาดีด้วยทุกคนเดี๋ยวเราต้องกลับไปใหม่เราต้องปั่นจักรยานไปใหม่อยากรู้จักเขามากเลยอะทุกคนอ่ะป้อนทุกคน อร่อยมากทุกคน ปลาทูสดค่ะ แต่ที่นี่มี signature คือปลาดุกทะเลผัดเผ็ดปลา กระพงลุยสวน นะฮะ กุ้งซอสมะขามปลากรายทอดขมิ้นอันนี้ปลากรายไหมปลาทรายค่ะไม่ใช่ปลากรายนี่ปลาทรายนะฮะ นี่ปลาทรายทอดขมิ้นค่ะ นี่ก็ signature อันหนึ่งนะเหมือนกันเนาะ แล้วก็ ปลากระบอกต้มส้มก็มีใครทุกคนแนวแบบว่าปลากระบอก นะฮะ ใครชอบแบบเนื้อปูผัดผงกะหรี่ก็มีเนื้อปูให้ค่ะ อร่อยมากทุกคน บรรยากาศเลิศมาก อย่างที่บอกนะฮะเมื่อคลิปที่แล้ว ถ้ามีจระเข้เนาะโอ้โหสุดยอดมากเลยทุกคนดูมีชีวิตขึ้นอีกแบบหนึ่ง อร่อยมากถ้าใครมาชุมพรนะพักในเมือง